สถานท่องเที่ยวของอีสานใต้นะครับ จังหวัดสุรินทร์นะครับ อยู่เส้นถนนสองสี่นะครับ เส้นสุรินทร์ศรีสะเกษบุรีรัมย์นะครับ แต่ว่าตัวเต่าสะเร็นเนี่ยอยู่ที่สุรินทร์นะครับ เป็นสถานที่ที่ควรแวะนะครับ เพราะว่าเขาจำหน่ายพวกสินค้าของฝากของจังหวัดสุรินทร์นะครับ ก็คือไม่ว่าจะเป็นสินค้าโอท็อปหรือไม่ก็สินค้าที่เอ่อชาวบ้านหรือว่าเอ่อคนจังหวัดสุรินทร์เขาผลิตหรือทำขึ้นมา ก็สามารถมาวางจำหน่ายที่นี่ได้นะครับ เพราะว่าเจ้าของเขาค่อนข้างจะรักจังหวัดสุรินทร์ก็เลยช่วยเหลือพี่น้องชาวจังหวัดสุรินทร์ให้มีสถานที่จำหน่ายสินค้านะครับ ข้างในบรรยากาศค่อนข้างจะเอ่อไม่ร้อนนะครับ ถึงแม้จะไม่ได้มีแอร์นะครับ ข้างนอกก็จะแบบสบายแบบมีวิวมีเต่าตัวใหญ่ๆ ถ่ายรูปก็สวยงาม เข้ามาข้างในก็มีลมพัดอากาศก็เย็นอยู่นะครับ ถึงแม้ไม่มีแอร์ แล้วก็มีสินค้าเยอะแยะมากมาย มีให้ชิมก่อนซื้อนะครับ สินค้าหลักๆของที่จังหวัดสุรินทร์นะครับ ที่เขาจำหน่ายก็ค่อนข้างจะค่อนข้างจะอร่อยนะครับ เวลาชิมนะครับ เพจก็ชิมไปบ้างนิดหน่อยนะครับ แล้วก็ซื้อกลับมาบ้าง แต่ว่าถ้าเป็นขนมของจังหวัดสุรินทร์เลยที่เขาแบบเป็นเป็นกิมมิคของเขาก็คือเอ่อกะละแมนะครับ อร่อยนะครับ บรรยากาศภายในก็ค่อนข้างจะกว้างขวางนะครับ พอๆกับข้างนอกเลย ข้างนอกก็กว้างขวาง มีที่จอดรถสะดวก มีห้องน้ำ มีเอ่อศูนย์อาหารให้นั่งรับประทาน มี coffee shop มีโซนนั่งเล่น นั่งเช็คอิน นั่งฟังเพลงนะครับ เพื่อนๆรำคาญเสียงดนตรีหรือเปล่าครับเนี่ย คือรอบนี้เพจใช้ดนตรีของเพจของเฟซที่เอ่อ เฟซบุ๊ก เขาแบบอนุญาตแบบเป็นช็อตช็อตของเขาอะครับ มันก็จะ rerun rerun เหมือนเดิมวนไปวนมา ปกติเพจจะแบบไปไปดูก่อนว่าเพลงไหนเขาเฟซอนุญาต เพจก็จะไปเข้าไปดูในต้นต้นเสียงเพลงของตาม Google อะไรเงี้ย แล้วเพจก็จะลากเอ่อเสียงมาใส่ไว้ในวิดีโอ แต่ว่าบางทีเวลามันยาวหรือว่าเต็มเพลงอะ เพจสังเกตว่าทางเฟซเขาจะชอบทักบอกบอกเพจนะว่าเอ่อเพลงบางส่วนขออนุญาตปิดเสียง พอบอกว่าขออนุญาตปิดเสียงเพจก็เลยว่าหรือว่าเพจไม่ต้องใส่เสียงเพลงก็ดีก็ไม่รู้เนาะ แต่ว่ารอบนี้เดี๋ยวลองลองลองใส่ตามตามขั้นตอนเขาอ่ะเขามาให้แบบ rerun rerun วนไปวนมาแล้วก็ใส่อยู่แค่นี้ก่อนนะครับ ถ้าเกิดว่ามันไม่เพราะหรือว่ามันมันขัดหูยังไงก็ขอโทษด้วยนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเพจพยายามแบบลองหาวิธีแบบไปลากเพลงมาให้แบบค่อนข้างจะยาวๆหน่อย แล้วก็ไม่ผิดกฎเขาอะไรเงี้ยนะครับ อันนี้จะเป็นส่วนของพูดยาวเลยอ่ะนอกเรื่องเป็นเครื่องจักสานอะไรเงี้ยก็มีด้วยนะครับ ขนมก็ผ่านไปแล้วเนาะ แล้วก็ประวัติของเต่าสะเรนนะครับ ก็คือที่จริงๆแล้วอ่ะที่เนี่ย ทำไมถึงใช้เป็นเต่าสะเรนคือเจ้าของพื้นที่หรือเจ้าของที่เขาสร้างเนี่ยเขาค่อนข้างจะเป็นคนรักจังหวัดสุรินทร์เนาะแล้วก็อดีตเขาเป็นคนที่เอ่อท่านอ่ะเขาเลี้ยงเต่าไว้ เลี้ยงตะภาพนะครับ แล้วเลี้ยงมา ยี่สิบ กว่าปีครับเพราะมีความผูกพันกับตะภาพที่ที่ที่เขาเลี้ยงครับ แล้วเผอิญเอ่อเขาก็เลยสร้างแบบ ศูนย์สินค้าหรือว่าสร้างเต่าสะเรนขึ้นมาครับ เพื่อที่จะแบบว่ามีความผูกพันกับเจ้าเต่าตะภาพสีทองของเขาอะนะครับ แต่เผอิญมีอุบิเหตุมั้งครับเท่าเท่าอ่านเท่าที่อ่านประวัติเอ่อ ช่างที่เขาทำอ่ะเขาทำสีหรือทินเนอร์เนี่ยหกลงไปในบ่อเต่าบ่อตะภาพของเขาอ่ะทำให้ ตะภาพสีทองเสียชีวิตทั้งคู่ แกก็เลยเสียใจมากครับ แต่ว่าการก่อสร้างก็ดำเนินต่อไปแล้วก็สร้างสำเร็จนะครับ มันก็เลยอาจจะมีแบบว่ามีทั้งความดีใจความเสียใจในการสร้างเต่าสะเรนแต่ว่าคนที่ได้มาแวะมาท่องเที่ยวมาชมมาซื้อสินค้าเนี่ย ก็ค่อนข้างจะ น่าจะมีความสุขนะครับ เพราะว่าเป็นสถานที่ที่แบบว่าภายนอกแล้วก็ถ่ายรูปสวย ข้างในก็มีสินค้าขายของฝาก ของจังหวัดสุรินทร์ ชวนเพื่อนๆมาเที่ยวนะครับ จะได้มาชมความสวยงามของที่นี่ด้วย จังหวัดสุรินทร์นะครับ